สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
แล้วพี่แนทเอาอะไรลงอ่ะพี่ไทย
ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ Review Digimon Card Game ที ดี ที ดี สีฟ้า อันนี้เป็น sleeve ที่ได้จากล็อต pre-order เท่านั้นเนาะ
มั้ง
โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นของน้องแฮม เอ่อ แกะเลยแล้วกันเนาะ แกะน้องไข่
เปิดมาได้ลายเซ็น
มันมีด้วยเหรอ
มีลายเซ็นไหมนะ
ไม่มีมั้ง
แล้วก็มี sleeve ให้ห้าซองนะครับผม เป็นดิจิมอนไข่ เอาไว้ใช้กับตัวเริ่มนะครับ not for sale นะครับผม
ดูโครงเด็ก
โอเคครับ ต่อไปเราจะแกะทีดีแกะไงดี
แกะแบบ
แกะไปเลย
แกะไปเลยแกะตรงนี้ไม่ใช่แกะเลย
โอ้แกะเลย มีคัตเตอร์ไหมครับ ลืมหยิบ ลืมหยิบคัตเตอร์ แล้วเราก็ไม่มีเล็บด้วยครับ เพิ่งตัดเล็บไปเออ
นี่ครับ นี่ครับ
ยาก โอเคครับผม เอ่อ นี่แล้วกัน ของค่ายบันไดนะผม การเกมนี้มันแน่นจังเลยฮะ โอ้โห นี่แกะกล่องก็หนึ่งนาทีแล้ว
เดี๋ยวสิ่งที่พอเลยวันนี้เนี่ยคัตเตอร์ทำไมไม่ใช้
นั่นสินะ ทำไมกันนะ โห มันแน่นมากอะ แกะข้างบนเนี่ย
เด็กเกาหลีไง
อยากเก็บกล่องไว้หน่อย ไม่อยากดูเดือด
เออ เด็ก
โอ้ โอเค ไม่ไหวแล้ว ใช้ ใช้ขั้นตอนสุดท้าย
ได้ไหม
งัดเลยแล้วกัน
ได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว หนึ่งนาทีขึ้น มาถึงก็ใครอะ รู้จักไหม
อ่ะไหนอะไข่ไข่หอยตัวนี้ไง
รู้จักไหม ตัวเนี้ย ใครของ
หรือดิจิทามะใช่ไหม
พีจีธรรมะ
คุณดู The Last Evolution อย่างเนี้ย
ไม่ได้ดูครับ
ทำไมคุณไม่ดู
ดูนะ
ผมว่าเหมือนแค่เปิดการ์ด มีข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนแล้วกัน ให้สี่ใบ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันคือเอาบัตรไปเล่นกับอีกฝ่ายนะครับผม
ใส่แอร์คว่ำ
เอาไว้ใส่
แล้วคว่ำอยู่
เล่นกันมันจะเป็นอย่างนี้นะ
สองใบ
แล้วก็ คำแนะนำ
ไม่มีปะหมดแล้ว
หมดละ
คำแนะนำข้ามไปแล้วกัน โอเคครับ อันนี้ครับผม เม มันชื่ออะไรไม่รู้อะ มีให้ตั้ง
ห้า
สี่ใบ
กี่ใบ
เหมือนตีแล้ว ถ้าอยู่ในไส้จะบวกพลังพันหนึ่ง เดาเอา แล้วก็มีน้อง น้องกำลังก่อทรายอยู่
วานิลา
วานิลา
ไม่มีเทค
ไม่มีเทคด้วย
กำลังเติบโต
กำลังเติบโตนะฮะ ง่ายดี
เหมือนรีเบิร์ดอะครับกำลังเติบโต
ให้สี่ใบเลย สุดยอด แล้วอันนี้ครับ โอ้ การันตีว่าใส่ค่าคอศูนย์แปดใบสินะเกมนี้ ไม่ใช่แค่แปดนะครับผม ให้ถึงสิบสองเลยครับผม ให้เยอะมากนะฮะ เอาแบบว่าลงเล่นแบบ ไม่สกงสกูก็แล้ว น้อง น้องวานิลา วานิลาจริงๆว่ะ ยอมรับเลย แล้วก็มี
ห้าห้า
อันนี้ให้สองใบ
สิบ
น้องให้สองใบ
สิบสี่ เอา สิบห้าสิบหก
อันนี้ให้สี่ใบเลย ให้เยอะมาก เป็น blocker แน่ๆเลย ให้สี่ใบ ยินดีด้วยครับ คุณได้ blocker สี่ใบ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
แล้วก็ใบนี้ โอ้ให้ฟอยล์ทั้งสี่ใบเนี่ย
เฮ้ยสวย
โคตรลงทุนเลย ทีดีซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยสามสิบบาท
สองร้อยสามสิบบาทนะฮะ
ก็ดูไม่แย่
ไม่แย่นะเนี่ย การ์ดคุณภาพดี เวลห้า
เด็กครบยัง
ห้าสิบ
โอ้
ใช่ไหม
ใช่
ได้เวลหกเป็นซาลาด้าพลังโจมตีหมื่นสองเหมือนซาลาด้าเลย มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะรู้จักไหม
รู้จักแต่ตัวเนี้ยเมทัลการูลูมอน
โอเคหน้ากล่อง
ไม่ท่านแต่การูมอน
ให้สองใบ
การูลูมอน
สองใบเองอะต้องซื้ออีกอันนึงนะครับเนี่ย กล่องเดียวไม่พอ แล้วก็มีเด็กผู้ชาย ให้สี่ใบ
สุดยอดไปเลย
ผู้เล่นอยู่หน้ากล่องนะฮะ แล้วก็มีใบคอศูนย์ ทำอะไรก็ไม่รู้ บวกคีย์หนึ่งเหรอ หรือสักอย่าง ก็มีใบคำรามนะผม ให้ถึงสี่ใบ
ฟ้าคำราม
ฟ้าคำรามนะครับเตะล่างบนนะครับ เอาไม่ใช่ ผิดผิดเกมนะฮะ แล้วก็นี่ครับผม คอสี่ อะไรก็ไม่รู้ หาอ่านได้ใน เอฟ เค เค นะครับผม
มียกมียกจำได้
มียกมียก
ยก
ใบนี้นะครับผม ที ดี ที่จะการันตีพวกใบคอร์สเจ็ดคอร์สแปดนะครับผมใช้นะฮะ ขายได้ใบละ ห้าร้อยเยนแล้วกัน ไม่เกินนั้นนะ แต่สีแดงนี่จะแพงเป็นพิเศษ
คนตุ้มเลย
เดี๋ยวผมก็อันนี้เป็น deck พร้อมเล่นเลยนะครับผม สังเกตว่าหลังการ์ดจะมีแค่อันนี้นะครับผมที่
จะเล่นกับผมอย่างนั้น
ที่เป็นสีขาวนะ เราสามารถใส่ได้ห้าใบแต่ให้มาสี่ใบ เอ๊ะมันยังไงกันนะ
เดี๋ยวไว้เติมยังไงก็ต้องซื้อที่ดียังไงล่ะ
ยังไงก็ต้องซื้อ booster นะครับผมเพื่อเติมของเข้าไปนะฮะ เพราะในนี้นะครับผมเป็นการหลังดำหมดเลยนะครับ เกมนี้จะเหมือนมีสองกองการ์ดนะครับผม มีฟักไข่แล้วก็มี deck เดี๋ยวผมสำหรับวันนี้ดิจิมอนนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม